สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีพี่น้อง เจอกันอยู่ทงนาได้มื้อนี้ อยู่ทงนา จ้างคนหลกกล้า น้ำหลายหลาย ฝนตกเมื่อคืน ฝนตกอย่างแฮง สิดำได้อยู่บ่บุ น้ำหลายโพด ได้ฮอด 100 แล้ว ฮะ ห่าน เพื่อค่ำก็ได้อยู่ดอก 100 กว่า อ๋อ บุ้งนี้งามเนาะ หญ้าหลายบ่ บ่าวเบียร์ยังบ่ลงมาเบิ่งควายบ่นี่ อ๋อ จนสิเทง จนสิเพลแล้วยังบ่ลงมาเบิ่งควาย จ้างหลกกล้าพี่น้องค่ะ บ่มีคน ได้พี่สะใภ้เจ้าของผู้เดียว หลกง่ายอยู่เนาะ หลกง่ายกล้าหาห่าง เพิ่นเอาไปบอกอันผู้แฮกมาดำรถมื้ออื่นเพิ่นว่า สองผัวเมียเพิ่นค่ะ
เออ แม่นเนาะ
เจ้าของอันหน้าก็บ่ว่างพี่น้อง จ้างอย่างเดียว เก็บของซอยคุณยาย แถวนี้ตายย่านเอาบ่ได้อยู่เนาะ เบิ่งผู้เบโจแล้วยังดำผู้เดียว หั้นเด้ เกี่ยวหญ้าอยู่หั้นเด้ สิได้กล้า ได้กล้า 70 มัดล่ะพี่น้อง เบิ่งผู้ไฮ่บักใหญ่นี่ ตาว่า 100 มัด มันสิแล้วอยู่บ่ 100 มัด โอ้ สุดลูกหูลูกกะตา บ่แม่นไฮ่ละเป็นไหลอยู่พุ้น ดำห่างๆ เอาเพิ่นว่า
ดำห่างๆ ดำห่างๆ ใส่ปุ๋ยหลาย
ๆ ไฮ่ละ 100 เพิ่นว่า 200 สิพออยู่บ่บุ ห่างหาห่างอหลีได้ตา หาแล่นแข่งกันก็ยังได้ หลกกล้าละมื้ออื่นว่าสิจ้างดำนา หาสิได้คนอยู่บ่บุ ฝนตกเขาจ้างกันหลายแท้ๆ อ๋อ แถวนี้ฮอดแต่บ่มีข้าว มีแต่หญ้า นาหว่านพี่น้อง กล้ากะบ่งาม กล้าเป็นโรคทางนี้ กล้าเป็นโรค กล้าเป็นโรค แดงหมดพุ้น ทางพี้เอาบ่ได้เลยละมั้งนี่ ทางนี้เอาไม่ได้เลย ตายหมดเลยพี่น้องเบิ่งนี่ กล้าเป็นโรค ไล่แดงมันลง จ้างหลกกล้า จ้างหลกกล้า ได้หลายแล้วบ่ปีนี้เงินจ้าง ได้หลายแล้วมั้งเงินจ้าง
บ่ บ่ หาก็ได้ไปรับจ้าง ดำนาเจ้าของมา
แล้วหมดแล้วบ่อยู่โคกพุ้น
ยัง
เอาไว้ดำเอาบ่
ทางเทิงละยอด ทางใต้ละดำ
อยู่โคกผีภาษานี่ก็ยอดเอาหมด
ยอดเอาทางเทิงเลย ใต้เมืองลงมาละดำเอา หน้าทุ่งก็ดำ
น้าแป้งลกได้อยู่หามัดกาก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดนาก็ตะดนล่ะ ลกกองได้อยู่หามัดบ่เป็น มัดสะโละหมด บอกว่าตาปีหน้าดำเอา โอ้ เอาเงิน 2-3 หมื่นไปซื้อข้าวก็เต็มเล้าคือเก่าแล้วอะ
แม่น แม่นความ
คนลงนาเต็มแล้ว บาดนี้ฝนตกเมื่อคืน ฝนตกให้คนดำนาอย่างใหญ่เลยเมื่อคืน แซวสะบาดนี้